ใส่น้องงัวเราบ่
ทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องคนพันงัวนะครับกระผมใจนุ่มทอนนะครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งงัว งัวงามนะครับแพ็คคู่นะครับพี่น้องระหว่างตัวแม่นะครับ
งัวงามงัวงาม
ตัวแม่นี่เครื่องดำขาใหญ่ครับพี่น้องกกหางก็ใหญ่อยู่ ส่วนสูงนี่ราคา โอ้ส่วนสูง140นะครับพี่น้อง140เซนบ่เป็นราคาดอกนะครับแพ็คคู่นี่80,000นะครับพี่น้อง กับบักเทิกหน่อยนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์เลยนะครับพี่น้องสีแดงเข้มขาใหญ่นะครับ กกหางนี่ก็โอ้ได้การนะครับ ความสูงก็สิอยู่ประมาณ140เพื่อกันนะครับพี่น้อง
นี่เอง
แพ็คคู่นะครับพี่น้องแพ็คคู่ถ้าพี่น้องสนใจเด้อนะครับติดต่อเจ้าของเลยนะครับพี่น้องครับนี่ ยืนอยู่นี่นะครับเสียไหนครับเบอร์โทรนะครับ ขอเบอร์โทรเนี่ย
061
061ครับ
067
067ครับ
0639
0639นะครับ แพ็คคู่นะครับพี่น้อง2ตัวนี้นะครับ คะแนนเพิ่นสิเอาอยู่80คะแนนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับคันต้องการกะ
นี่เองอะโทรมานำไปเบิ่งงัว
ติดต่อเพิ่นได้เด้อนะครับเบอร์โทรตามนั้นนะครับ พามาเบิ่งนะครับเอา เครื่องดำก็ถือว่าโอ้งามอยู่นะครับ แม่นี่ก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าเถิกนี่ อนาคตพ่อพันธุ์อยู่นะครับ ช่วงโตสันบ่ก็บ่สันนะครับพี่น้องตามรูปเด้อที่ผม ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอานะครับ สำหรับผู้ที่สิเอาไปเฮ็ดอนาคตนะครับ สิเอาไปตลาดนะครับพี่น้องถือว่า ราคา80นี่ผ่านนะครับพี่น้องตามที่ผมเบิ่งนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับมาเปิดราคางัวให้พี่น้องเบิ่งกันซื้อนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
เจ้าจ่อที่ยัน